สรุปข่าวเด่นประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานเกษตรอำเภอวัฒนานคร นายสถิตอายุรพันธ์เกษตรอำเภอวัฒนานครพร้อมด้วยนางสาวชัชดายังนิดนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการดำเนินโครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรให้ความรู้การเสริมสร้างความเข้าใจให้เกษตรกรตระหนักถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นและนำเสนอทางเลือกในการใช้เทคโนโลยีการเกษตรทดแทนการเผาสร้างการมีส่วนร่วมของเกษตรกรในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรในระยะต่อไปณที่ทำการพื้นที่ที่รัฐจัดที่ดินทำกินคทช.หมู่ที่สี่ตำบลโนนหมักเค็งอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนายสถิตอายุรพันธ์เกษตรอำเภอวัฒนานครพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอประธานกลุ่มแปลงใหญ่ทุกกลุ่มและประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรสพก.ร่วมงานรณรงค์ลดการเผาในท้องถิ่นภาคตะวันออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนเกษตรเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรภายใต้โครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรณแปลงใหญ่อ้อยตำบลหนองสังอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนายสถิตอายุรพันธ์เกษตรอำเภอวัฒนานครร่วมกิจกรรมรัฐพิธีถวายสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชวันยุทธหัตถีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลและพิธีวางพุ่มดอกไม้และถวายราชสดุดีเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชสวนเฉลิมพระเกียรติอำเภอวัฒนานครนางสาวรัตนาถาวรนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยประธานในพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะนำกล่าวคำปฏิญาณเราทำความดีด้วยหัวใจ จากนั้นประธานในพิธีพร้อมหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนจิตอาสาร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชสวนเฉลิมพระเกียรติอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนางสาวชัชดายังนิดนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขาจังหวัดสระแก้วปราจีนบุรีตามพระราชดำริกิจกรรมอบรมเกษตรกรหลักสูตรการเกษตรตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงณหมู่ที่ห้าบ้านซับนกแก้วตำบลหนองน้ำใสอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนางสาวชัชดายังนิดนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพร้อมด้วยนางรติรัตน์เขาพระจันทร์และนายพิชัยสันประเทียบนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรอำเภอวัฒนานคร ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินโครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตเมลอนปลอดภัยในโรงเรือนอัจฉริยะของนายไพฑูรย์แสนจอมเพื่อเป็นการสรุปผลการดำเนินงานโครงการให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์และรับการสนับสนุนปัจจัยการผลิตสามารถนำความรู้ไปพัฒนาอาชีพได้ณหมู่ที่สี่บ้านหนองหัวช้างตำบลช่องกลุ่มอำเภอวัฒนานครนางสาวชัชดายังนิดนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการดำเนินโครงการพัฒนาอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านกิจกรรมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านอกมณสำนักงานเกษตรอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนางสาวชัชดายังนิดนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการและนายพิชัยสันประเทียบนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรอำเภอวัฒนานครลงพื้นที่เยี่ยมเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ผลิตมะม่วงบ้านหนองผำ เพื่อรับฟังปัญหาและให้คำแนะนำแก่เกษตรกรชาวสวนผู้ปลูกมะม่วงสามารถผลิตมะม่วงนอกฤดูได้ตลอดทั้งปีและให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมและพัฒนาต่อไปณหมู่ที่ สิบ บ้านทับประดู่ตำบลท่าเกวียนอำเภอวัฒนานครจบการนำเสนอข่าวเด่นประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานเกษตรอำเภอวัฒนานคร ขอบคุณที่รับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ